คุณยายทวดสี่แผ่นดินนะคะ
ยาย
ฮะ
ยิ้มหวานหน่อย
โอ้ยไม่สบายหรอก
ไม่สบายหรอกยาย
ไม่
ไม่
บอก
สบายจ้ะ
สบาย
ไม่สบาย
ตาก็
ไม่สบาย
หรอก
ตาก็มืดเนี่ย
ตา
ตามืดมองไม่เห็นเนี่ย
อันนี้ก็พูด
ยายทวดสี่แผ่นดินอายุเท่าไหร่แล้วนะ
สี่ห้าแล้วมั่งหญิงเก้าสิบสี่เก้า
ฮะ มาทีไรบอกว่าเก้าสิบสอง
เก้าสิบ
โอ
เก้าสิบ้สี่
อ่ะรอบนี้ลองถามใหม่ยายอายุเท่าไหร่
แม่อายุมันเฮ้ย
เฮ้ยเกือบร้อยแล้วมั้ง
ฮะเกือบร้อย
เกือบร้อยแล้วค่ะยายบอกว่าเกือบร้อยแล้ว
นอนต้องปีรบรัชกาลที่หนึ่ง
โอ้ ตั้งแต่รัชกาลที่แปด แปด
อืม
เก้า
เนื้อตา
สิบ
หนึ่งก็
ไม่ใช่เป็ดหรอก
เฮ้ยไม่ใช่ตั้งแต่เจ็ดเหรอ
แม่
อ่า
แม่ก็รับลูกสะดัดช่วงหน้า กินเลือกทาดแน่
ฮะ
แม่ก็ลูกสะดัดตันตรา
ก็คือก็รู้ผมห้อยก็โตดามโตดามมัวเนี่ยก็มอมห้อยอยู่
โอ้เป็นกระหม่อมแปลว่าสาว
สาว
สมัยนั้นอะไรนะ
ก็คืออาคือก็ที่เสด็จโพลดามมอ
สมัย นู่นที่บ้านดานน่ะที่
ทองจอมมาทมหอยคือจะประคุณได้
ตอนนี้ยายกำลังเล่าประวัติสมัยเป็นละอ่อน ว่ายายกำลังหนีระเบิดสมัยเขมร
นู่นให้ก็มอมหอยคือออยที่คือออยที่เจียยประหกสุนัข
อ่ะใครแปลออกก็แปลให้ฟังหน่อย ยายกินอะไรถึงได้สวย
โอ้ยมันกินอะไรก็ไม่อร่อยเลย
ยายเพชรแข็งแรงมากเลยนะคะ อายุเกือบร้อยแล้ว ยังแข็งแรงอยู่
ดูเท้าดิ ดูเท้าดิน่ะ ดูดูเท้าแล้วดิ
โอ้ย แต่งตัวน่ารักมากเลย อุ้ยน่ารักจุง
อ่ะกรอบเส้นหน่อยมือเส้นมาลงไข่แดงอย่า
ไหนรำให้ดูหน่อยเชิบเชิบเชิบ
ไอ้ยังมากเลย
ไอ้ยา
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
อายุเกือบร้อยแล้วนะเนี่ยอารำให้ดูหน่อยรำให้ดูหน่อย
อ่านี่นี่นี่
อ่ะ
อารำเชิบเชิบเชิบหนึ่ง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 เออเชิบเชิบ
อ่ะ อารมณ์ดีนะยาย อารมณ์ดีแต่เช้าเลย
ยายอารมณ์ดีแต่เช้ารำโชว์
อายเลยบ่
เออ <laughs> ยายมีรู้อีกนะยายบอกว่าถ่ายแล้วบอก เอามันเบอรี่ให้ยายกินด้วย <laughs> ยายขอหวย
อ่ะแม่
โอ้ย
หน่อย
แม่นี่หบอันนี้อ่ะ
อ่า
นะอ่ะ
อ่ะป้อนเอ้ยน่ารัก
อ่ะ จะแปลได้บ่
ฟันมีไหมเนี่ยฟันมีไหมเนี่ย
มามาทำไมมาเนี่ย
ยายขอหวยหน่อย
ไอ้แผล
อยากอยากได้เลขขอหวยยายทวด เลขอะไรสวยงวดนี้ให้ลูกหลานร่ำรวย เออ
เลขใจเอเบอร์ใจเอ
เบอร์แจงอะไร
อืม
ชอบเลขอะไร
ลืม ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้ว <laughs> ชอบเลขอะไรอ่ะชอบเลขอะไรยายทวดยายทวดชอบเลขอะไร
แม่
ฟัน
แม่สไลด์เองวันนี้
จะเหลือง
มันแต่เด็กยังไม่รู้
ยังไม่รู้ต้องคำนวณก่อนบอกยาย
ห้ามแต่เด็กฮบอันนี้เตียด
เหลือพอแล้ว
อามวยมัดอ่า
เออ ยายทวดน่ารักมาก อายุเกือบร้อยยังแข็งแรงยังรำได้อยู่
รา ราเกิดม่วนนะ
หนูหนูตรองหนู
อะไร
ใครมีหม่อนครับว่า ดูสิหญิงอะไปตัดทิ้งของน้ำหมดเลยเนี่ยไอ้หม่อนที่ปลูกอะ
ฮะ อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
ก็ยายขยันเนาะอะไรอยู่ข้างบ้านอ่ะต้นหญ้ายายถางหมด
ไม่ได้เลย
รอบสวนรอบนา
นี่ไง นี่ไงเห็นไหมที่จริงอะปลูกพร้อมกัน
อืม อ๋อ
ขึ้นมาหน่อยแกเอาไอ้ที่
นี่อันนี้โคยอันนี้จะน้ำ
กินหมากอะตัด
อ่าโค้ยแปลว่าหูพัง
บริงานนี่
ไม่ได้ยินเนาะยายไม่สบายหายแล้วบอก ยาย
ไม่ได้ยินหรอก
โอ้ยไม่สบายทุกอย่าง
ไม่สบายทุกอย่าง
ไม่สบายทุกอย่าง
ยายร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แม่รางเพลงอัสระลา
ร้องเพลงเขมรให้ฟังหน่อย
รางเพลงกับแม่เหรอแกรางไงรางเพลงอัสดับลากำลังคิด
กำลังคิดอยู่จะร้องเพลงอะไร
รางเพลงเอาสดับคลารางเพลงเอง
ยายอาย ยายอาย ยายอาย
ร้องร้องเพลงโอ้ยเจริญนะ
เนื้อให้
เอ
เพลง
ร่างมาร่างมา
อ เจริญไปว่าร้องได้หมดแหละเพลงเยอะร้องได้เยอะอ้าวขอหนึ่งเพลงก็พอวันนี้
เยอะได้เยอะ เยอะแต่มือเพลง อ่ะ
อ้าวเพลงไปแล้วสนม
เพลงเองกันก็ได้
สนอมเนาะ
อ่ะเพลงไหนเนาะดี
เออเอามาเอา
មក ឈប់គិតว่า សិន
อ่ะคิดก่อนคิดก่อน
อ๋อคิดก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ
เฮ้ คิดก่อน
ตอนนี้รอยายคิดก่อนจะร้อง
ก่อน อ่ะ
นึกร้องเพลงไว้สนม
เพลงอะไร
นำตังอาแห่
เอาที่คิดออกอ่ะ
อ่ะ
อายุกว่าร้อยปีแล้วคิดเลเพลงออกนี่สุดยอดละ
อ่าร้องเพลงใบพดบ่
อ่ะร่างตะว่าร่างเพลงเอง
ซื้อวัวให้ดูห้างซื้อนางให้ดูแม่ ว่าใบพดไม่เชื่อรู้สึกใจแย่ยังไม่ได้ดูแม่เอ้ยสงสารใบพดแต่โตรถน้ำมนต์
ยายอายุร้อยเกือบร้อยปีแล้วยังจำเพลงไวยพจน์ได้ไวยพจน์อะไรนะนะ
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ไวยพจน์เอ้ยไวยเพชร
ไวยพจน์
ไวยพจน์เพชรสุพรรณโอ้
เพชรสุพรรณ
FC ไวยพจน์นั่นเนี่ย
ใบพดให้คือชื่อวัวให้ดูหาง
อ่า ซื้อวัวให้ดูหาง
ชื่อนางให้ดูแม่ใบพดไม่เชื่อยังไม่ได้สะพดใบพดไม่เชื่อแม่นะ
อ่า อ่า
แต่ไหนสงสารเราจะเป็นอันไอ้นั้นก็สงสารใบพด
เออ
แล้วเรารดน้ำมนต์สงสารใบพดก็เราเรารดน้ำมนต์
เออ
ร้องเพลงเส้นเหรอร้องเพลงเส้นเหรอ
โอ้ย
គិត ឃើញទៀតร้องเพลง អីឡា
ยายเขิน
เลยออกนะ
អេ
ยายเขิน ยายเขิน ยายเขิน
ยายเกินยายเกิน
ยายก็เขินเป็นนะ
ยายเกินเป็นเหมือนกัน
นะห้อยชุบ
เอ๊ะมวย ទៀតแบบบัดเขิน
อืม
อ่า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 
เลยอ่ะอ่า เอ๊ะ
ท้องไส้จะได้ดี นี่แหละเคี้ยวแบบไม่มีฟัน
មកញញមកសិនញញមិនតែញញមកថ្មីហ៎
เอ๊ะ
ไหนมาแม่ตะเปียอย่างไหนยิ่งไหม
เปลี่ยนนั่น
เดี๋ยว
เออ
เอาลิ้นเอาลิ้นเคี้ยว
เอาลิ้นเคี้ยว
มามาเหงือกไหนดูเหงือกถึงจะไหม
เฮ้ยอายะ
ถึงจะไหม
อายุเยอะแล้วนะเนี่ย สี่แผ่นดินแล้วนะ
สี่ห้าเป็นดินละมั้ง
สี่ห้าแผ่นดิน ตั้ง
อ่ะลองเพลงเต้นนะ
ตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดเลยเหรอ เจ็ดแปดเก้า
นานแล้วนะนี่
ขอหวยยายยายบอกว่าจำเลขไม่ได้แล้ว